มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องอยู่กับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับเงินดิจิทัล 10,000 บาทคาดว่าสิเริ่มต้นโครงการได้ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปีหน้าครับเรื่องนี้อ้ายแคนสรุปมาจากสำนักข่าวหลายสำนักครับบ่ว่าสิเป็นสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ข่าวสดไทย PBS เอามาเล่าสู่พี่สู่น้องได้ฟังกันครับหลังจากที่พรรคเพื่อไทยครับเพิ่นมีการจัดการประชุมสสที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ร่วมประชุมสสนำครับท่านนายกเพิ่นก็บอกว่าที่ผ่านมาโตท่านนายกเองรวมถึงพรรคเพื่อไทยได้ไปรับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังสั่งการเรื่องใดบ่ได้ครับเพิ่นต้องระมัดระวังก่อนและก็หลังจากนี้หลังจากที่เพิ่นแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วก็สิได้เฮ็ดงานกันอย่างเต็มที่บางอย่างนี่พี่น้องครับการแก้ไขปัญหาต้องอาศัยหลายหน่วยงานและก็อาศัยการแก้ไขปัญหาที่ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างโดนครับพี่น้องแต่ว่าความเดือดร้อนของประชาชนบางอย่างนี่มันท่าขนาดนั้นบ่ได้ครับหลังจากตั้งรัฐบาลแน่นอนว่ารัฐบาลชุดนี้ต้องเจอกับปัญหาที่ต้องแก้ไขครับภัยแล้งเอลนีโญยาเสพติดปัญหาปากท้องรวมถึงเรื่องของการดำเนินการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทซึ่งตอนนี้เพิ่นบอกว่าได้ประสานกับหน่วยงานทุกหน่วยงานเพื่อให้นโยบายนี้ออกมาได้เร็วที่สุดกะยืนยันครับว่าสิแจกเงินเทื่อเดียวครับ 10,000 บาทเลยและก็คิดว่าสิเฮ็ดได้ภายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ครับดังนั้นตอนนี้ณมื้อนี้โครงการเงิน 10,000 บาทบ่ทันได้เริ่มต้นขึ้นครับพี่น้องครับแต่ว่ากสิมีมิจฉาชีพส่งลิงก์มาให้พี่น้องได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทพี่น้องอย่าหลงเชื่อเข้าไปกดเด็ดขาดได้พี่น้องครับห้ามเข้าไปกดเพราะว่าแอปนั้นสิดูดเงินในบัญชีพ่อแม่พี่น้องครับถ้าติดตามข่าวต้องติดตามข่าวจากอ้ายแคนบอกข่าวข่าวจริงข่าวชั่ว 100% มื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ